จุดนี้จุดที่ปะทะกับโจรเขมรนะครับปิดหมู่บ้านคณาป้นนะนี่
ครับ
ตายศพหนึ่งขาขาดคนหนึ่งเนี่ยตรงนี้ ตายอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
ปะทะกองร้อยเก้าห้าเก้าตรงนี้แหละขาขาดแล้วก็ตาย
อ๋อ
ฝังศพฝังอยู่นี่แหละ นี่อยู่ในป่านี่แหละนี่
ค่ะที่มันเป็นตัวอะไรแค่นั้น
บังเกอร์เดิมครับ บังเกอร์เดิม
ตอนก่อนปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อปีสามสี่ผมมาผมก็เจออยู่นี่แหละสภาพอย่างนี้ยวนยวนมันทำทางขึ้นมาเลยนะตรงนี้ เป็นทาง เป็นถนนเสร็จซ้ายขวานี่เป็นร่องเหล็กยาวเลย มันขึ้นมากวาดล้างเขมรแดงมันทับทางขึ้นมาลูกคอปลสมันเอาไว้เต็มเลยนี่ลูกกระสุนอากา ที่ผมเข้าเคลียร์นะ ฐานปฏิบัติการบ้านตาตุมครับเนี่ยฐานร้อยล้อที่ว่าโดนทหารเวียดนามเข้าตีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พอถอนเสร็จปั๊บมีคนเจ็บแล้วสูญหายตรงนี้นะ
ครับ
แล้วพวกผมก็ขึ้นมา
ตอนนั้น
โอ้ศพยังอืดอยู่เลย เออเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาดีเด้อลูกหลานเคยปกป้องบ้านเมืองอยู่นี่เด้อองค์ทหารพรานเก่าไข่ปากครับไปเยี่ยมกับภูมิลำเนาเดิมครับผมตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่ ที่จับโจรเขมรได้หลังจาก ปะทะปะทะกับพวกผมเสร็จปั๊บแล้วก็ผมเอาโมไซค์มาเลยเอามานั่งผ้าปิดตามามัดมาแล้วก็เอามาลงที่นี่ส่งกลับประเทศที่สามฝังอยู่นี่แหละครับอืมอืมตรงนี้แหละ
แถวนี้ไปเลย อืมครับ
วันนี้เราจะไปย้อนรอยสมรภูมิการสู้รบในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดสุรินทร์กับอดีตอาสาสมัครทหารพรานวิรัช เกิดเชื้อ เราเริ่มต้นย้อนรอยสมรภูมิที่วัดเขาศาลาอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ จากที่นี่จะสามารถมองเห็นสมรภูมิช่องพริกและเนิน สี่สองสี่ ที่เวียดนามเข้าโจมตีฐานของทหารไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ตรงนี้เป็นเขื่อนบ้านจลัดนะครับอันหมู่บ้านจลัดอยู่ฝั่งซ้ายนี่ อันนี้ช่องพริกเนินสี่สองสี่ที่ทหารยวนปะทะกับเขมรแดงเข้าตีเขมรแดงแล้วก็มีบางส่วนเข้ามาตีกับทหารหลักฝั่งไทยครับนี่
ครับ
เมื่อปีสองแปดเนี่ย
ก็คือเขาลูกนั้น
ครับครับเขาเรียกว่าเขาหงเขานก
อืม
แล้วก็เข้ามาตีเมื่อปีสองแปดเข้ามาตีฐานตชดนี่รู้สึกว่าจะเสียชีวิตไปสิบแปดคน
อืม
ตายคาฐานเลยนะ
ครับ
สู้สู้กันนั่นแหละ สู้กับตชดเข้าตีเป็นยวน
ทหารยวน
ครับ
นะครับ ไล่ตีเขมรแดงแล้วก็ทะลักล้ม
เออแล้วก็แล้วก็รับแดนเข้ามาตีฐานตชด
ครับ
ตายสิบแปดศพเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดแล้วก็ปะทะกันกับทหารเขมรแดงเนี่ยเยือกนี้เป็นเป็นหมู่บ้านในพลตมอก ในพลตมอกขาขาด
แล้วตอนนั้นพี่วิรัชปฏิบัติหน้าที่อยู่แถวนี้
ก็ดูแลตามหมู่บ้านนี้แหละครับ แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านตะเวงเนี่ย หมู่บ้านตะเวงย้ายมาเข้าหมู่บ้านจลัดเดี๋ยวนี้หมู่บ้านตะเวงเราไม่มีแล้ว ล้าง เขตแถวนี้นี่ก็ ของเขมรแดงนะ ของเขมรแดงหมดเนี่ยพื้นที่เขมรแดง ปืนใหญ่ของยวนเนี่ยตกมาใส่ วัดใส่หลังคาโบสถ์เลยนะแต่แต่โบสถ์ไม่บุงไม่พังอะไรนั่น
อืม
วัดบ้านจรัสนี่แหละเมื่อปีสองแปดเนี่ย
ตรงนู้นใช่ไหมครับ
ครับผมนี่นี่นี่ ชาวบ้านเนี่ยได้ขุดใต้ถุนบ้านเป็นบังเกอร์เลยทำเป็นอุโมงค์เลยนะ
แล้ววัดเขาศาลา ตอนนั้นเป็นไงครับตอนนั้น
ยังพระอาจารย์เยือนท่าน ท่านก็เริ่มมาอยู่แล้วล่ะแต่ว่าทำเป็นกระต๊อบเล็กๆนะ เป็นกระท่อมกระท่อมเล็กๆวัดโบสถ์อะไรยังไม่มีเหมือนเพิงเพิงหมาแหงนนะนะท่านก็มาอยู่รูปเดียวเดี๋ยวนี้ท่านก็พัฒนาเป็น
อืม
วัด ใหญ่ใหญ่กว้างเนื้อที่ท่านดูแลไม้ป่าไม้ประมาณสองหมื่นกว่าไร่
โอ้ ครับ
ถ้าถ้าไม่มีหลวงพ่อเยือนนี่ก็แย่นะป่าไม้โดนทำลายหมดอ่ะ
จุดต่อไปคือสมรภูมิช่องพริก ปัจจุบันเป็นฐานของตำรวจตระเวนชายแดน และเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากร้อยตำรวจตรีถนอมชัยนาคา และตำรวจตระเวนชายแดนทุกท่าน คอยอำนวยความสะดวกในการย้อนรอยสมรภูมิแห่งนี้
ผมก็ มาอยู่ก็ปีสามแปดแต่ว่าไม่ได้อยู่ฐานนี้ประจำก็คือจะหมุนเวียนกันเรื่อย ก็เลยยัง ข้อมูลก็ไม่ได้
โอ้แต่ก่อนเป็นเป็นดินลูกรังหมดนะโล่งหมดเลยนะผู้การโอ้สามสิบปีแป๊บเดียวนะ
คือ คือจะเล่าแบบทำความเข้าใจว่า ทุกวันนี้นี่หลักสามเรานี่ทำเป็นถาวรแล้วครับมาเชื่อมสัมพันธ์ด้วย มีที่ นั่งกินข้าวกินอะไรก็คือมาก็เจอกันไอ้ให้ นัดพบกันแต่ละเดือนเนี่ยครั้งหนึ่ง
ทุ่นระเบิดเยอะ
ไอ้ของไอ้อะไรไทยสวีเดนเขามานี่แหละครับ
กู้
ครับครับ
คนดูก่อนออกนอกเส้นทางไม่ได้นั้นผู้การแถวนี้
ก็ ก็ไม่เท่ากับหมด บางทีมันตัดไม้ตัดอะไรมันกลัวคนที่ว่าประชาชนไทยไปเก็บเห็ดแล้วเจอมัน กลัวจะไปเห็นไม้มันมันก็วางด้วย สองสามปีที่แล้วผู้หญิง เขาเพิ่งมาจากกรุงเทพ <laughs> นู่นลอยอยู่บนต้นไม้
ได้ห่อนะ
<laughs> ครับ ทำบาปกันโอ้ย
กับระเบิดรถถังนะ
ไม่รู้มันตัวไหนครับ
ไอ้ตัวที่ผู้หญิงเหยียบนะเขาว่า นี่แหละครับ อันนี้ประเทศเขมรเลยนะนี่ด้านหน้านี่
ครับ
นี่คือช่องพริก
ครับ
โอ้แต่ก่อนต้นไม้ไม่มีนะ สามสิบปีเพชรเดียวโอ้โห ต้นไม้นี่พล พลเอกอิสระพงษ์หนุนมักดีสมัยท่านเป็นแม่ทัพนะท่านท่านท่านมาปลูกไว้
ครับที่ ที่หลวงตาแก นำ มาทำเป็นฐานพระแล้วก็มี ทางทหารเนี่ยมอบ พระ พุทธรูปที่อะไรนะนักรบกล้าอีสานหรืออะไรนี่แหละ
ครับอันนั้นก็ พระอาจารย์เยือนวัดเขาศาลามาสร้าง
ครับ ทางนี้แต่ก่อน ถ้าเขานั่นนะขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะมองทะลุไปเห็นแม่น้ำเห็นอะไรเขาเลย แต่ตอนนี้คือป่าเขาเริ่มขึ้น
ครับ
เราเรามองกับไม่พ้นยอดไม้แต่ขึ้นได้อยู่
ครับ
ขึ้นไป
ที่บนเนินนี้ใช่ไหมครับบนหลังคา
ครับ ครับ
พี่วิรัตช่วงนั้นเป็นไงครับ
อยู่อยู่นี่แหละครับไอ้ฐานฐานฐานยวนมันอยู่ตรงนี้มันมันมันทำถนนขึ้นมาเลยนะแต่ก่อนนี่
มัน
ทำจำเป็นคือซ้าย
ทุกวันนี้มันเป็นฐานของ ถ้าเรียกง่ายๆคือเขาเรียกว่าศาลตะเลียวหรือศาลาเขียวอะไรตรงน้องนี่แหละครับ ก็เดินลงไปนี่เดินลงไปนี่ก็หักไปมันจะเป็นทางราบแต่ตอนเราลงไปมันลงอยู่
ครับ
ลงจากเขานี่เราหักเข้าไป
มันครับมันมันแต่ก่อนมันทำถนน
ขึ้นได้ครับถ่ายรูปได้ครับ
ทำถนนขึ้นมาแล้วผู้การ มันเจาะซ้ายขวานี่มันมันทำเป็นร่องเลดยาวเลยนะ
ดาวกัวแล้ว อยู่ก็อยู่
นี่มันตั้งฐานอยู่ตรงนี้มันมันทำถนน ทำถนนขึ้นมาเลยนะ
ครับ
ปีกซ้ายปีกขวามันทำเป็นร่องเลดยาวไปเลย ที่ที่มันตีเขมรแดงบ้านตะมอก
ครับ
ยวนยวนมันทำทางขึ้นมาเลยนะตรงนี้ เป็นทาง เป็นถนนเสร็จซ้ายขวานี่เป็นร่องเลดยาวเลย
ขึ้นมาตี
ครับ มันขึ้นมากวาดล้างเขมรแดง มันทับทางขึ้นมาลูกคอปลสมันเอาไว้เต็มเลยนี่ลูกกระสุนอากา ที่ผมเข้าเคลียร์นะ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
โอ้ สามสิบสองปี หนาวเลย <laughs> หลงหลงเลยอะผมอะ ฐานเก่า
อยู่ที่นี่หลายปีนะฮะ
สองปี ก่อนที่จะย้ายไปบ้านคณาฐานตาตูม
ครับ ร่องเลดยังมีใช่ไหมครับ
มีครับมี
ไปไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับได้แต่ก็จะเดินลำบากนิดนึง
ไกลไหมครับ
ไม่ไม่ไกลครับอยู่ติดตามนี้แหละครับมันจะมี ร่องคูเรตแล้วก็บังเกอร์เก่าๆเราอย่างนี้ แต่อาจจะถมบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ครับอ๋อนี่ไงครับ
ครับ
ครับ นี่สามสิบกว่าปีแล้วผู้การ
ครับ
แต่ก่อนมีรั้วหนามรอบหมดนะสองชั้นเลยนะ
อืม นี่ลงไปนี่เห็นเป็นหน้าผาเลย
ครับครับนี่แหละ
เป็นหน้าผา
ครับแล้วมันทำถนนขึ้นมาเนี่ย
ลง
ทำถนนยวนยวน
หน้าผานี่ลงไม่ใช่ลงธรรมดานะครับ
หน้าผาชันเลย
ครับ
ชันชัน
โอ้
ผมเสียไปประมาณ สามสี่ศพนะ
อ่า
เสียไป
ชันมากเลยนะครับ
ครับชันชันครับ
ถ้าพ่อแกมาดู
ปืนลงปืนใหญ่ลงหมดแล้วครับแถวนี้ ชันชันมาก
ชันมาก
เป็นหน้าผา
ของ ของสี่สองเก้ายังมีเสียบไอ้ ต้นไม้อยู่เลยก็มี
อ๋อ
ลูก อาร์ พี จี ก็เป็นไปตามแนวครับ ตามตามแนวหน้าผาเรานี่แหละครับ
แนวเขาเลยนะ
ครับ ทำดึงไปหาฐานอย่างนี้นะครับ
ครับ
ทำร่องจากนี้ไปหาฐานแล้วก็ตามแนวไปอย่างนี้
แต่กับระเบิดไม่มีละ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มี
กู้หมดแล้ว
ตอนหนึ่งเขา เขาจะทำเป็นจุด ช่องทาง แบบผ่อนปลนธรรมชาติ
จากช่องพริกเราเดินทางต่อไปยังฐานปฏิบัติการบ้านตาตุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสมรภูมิเลือดระหว่างทหารไทยและเวียดนาม
ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานปฏิบัติ
ฐานปฏิบัติการบ้านตาตุมครับเนี่ยฐานร้อยล้อที่ว่าโดนทหารเวียดนามเข้าตีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พอถอนเสร็จปั๊บมีคนเก็บแล้วสูญหายตรงนี้นะ
ครับ
แล้วพวกผมก็ขึ้นมาลูกอาเบกียังติดตามต้นไม้อยู่เนี่ยสงสัยก็ก็คงตามอายุการนะนะ
ครับ
เขาเขาตีทางฝั่งท่าน้ำน้ำตกลงกร
อืมทางนู้นครับ
เออครับขึ้นเข้ามา ประมาณสองกองร้อยทหารหลักอยู่นี่ ตอนนั้นผมยังไม่ขึ้นมาหลังบอท่าได้ประมาณสัก
ครับ
เจ็ดวันพวกผมขึ้นมา
อืม
บ้านคณานี่อพยพหมด
ครับ
แต่ก่อนมีแต่กระสอบทรายบังกงบังเกอร์ติดฐานหมดเนื้อที่ประมาณสองไร่ขึ้นมาก็มีแต่ศาลเจ้าเต็มเลยเนี่ยฐานนี้แข็งครับฐานนี้แข็งใครซื้อเลขถือเลขอะตรงนี้นะเออถือเลขด้วย
อืม เดี๋ยวเราลองไปดู <chuckles> เพราะมีผู้เสียชีวิตเยอะมากนะครับ
เออครับผมทั้งทหารเวียดนามทั้งทหารไทยเนี่ยนี่
ครับ ทราบว่าตอนที่ทหารเวียดนามเข้าตีฐานนี้นี่เราก็เสียชีวิตเยอะใช่ไหมครับ
เขาว่าระดับครึ่งหมวดเลยแหละ
อืม
ถึงจับก็มี ถึงจับไปสามสี่คนทหารหลักนะ
ครับ
ตอนปะทะกันนี่พวกผมยังไม่ขึ้นมาปะทะเสร็จหลังจากปะทะประมาณ
ครับ
สองอาทิตย์พวกผมเลยขึ้นมา
ยังเห็นศพอยู่เลยใช่ไหมตอนนั้น
ทีนี้ โอ้ศพยังอืดอยู่เลยแต่รถแทรกเตอร์ดันเผาดันดันแล้วก็ฝังไอ้ส่วนที่ มันมีอยู่ศพหรือสองศพที่มันห่อผ้ายางเอาไว้สงสัยมันก็ สมัยผมมาอยู่มันก็ยังอยู่อยู่
ครับ
คงกระดูกคงเลยน้ำเลยท่าอาบน้ำลงไป
อืม
สงสัยช่วงนั้นมั้ง
ครับ
โอ้ฐานเนี่ย เออเจ้าที่เจ้าทางเออลูกหลานมาดีเด้อลูกหลานเคยปกป้องบ้านเมืองอยู่นี่เด้อ เสียชีวิตกันหลายอยู่นี่องค์ทหารพรานเก่าค่ายปากครับไปเยี่ยมกับภูมิลำเนาเดิมครับผม สงสัยอยู่ช่วงนู้น
อันนี้เป็นบังเกอร์ที่ทำขึ้นใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ เนื้อเนื้อที่ฐานเราก็อย่างนี้ในสภาพอย่างนี้เลย
อืม
อ่าเท่านี้เลยครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมสภาพเดิมแต่ลงลงลงเหรียญเขาเขาทำใหม่
แต่ก่อนนี่จะมีศาลเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ ทุกเบิร์มเลย
จะต้องมีศาล
เอาปี๊บเอาปี๊บทำ
อ๋อ ปีมาทำ
ตั้งรูปม้า รูปคน
อืมเพื่อที่จะสักการะเจ้าที่
ตุ๊กตา ครับ ครับนี่แหละฐานตาตูมฐานนี้ฐานอาถรรพ์ครับเจ้าที่แรงครับทหาร ทหารตายมั่งชาวบ้านตายมั่งที่นี่เป็นเป็นหมู่บ้านตาตูมเป็นหมู่บ้านตาตูมไม่ชื่อหมู่บ้านตาตูมมีอยู่ในแผนที่แต่หมู่บ้านจริงๆเนี่ยหมดแล้ว
อืม
เมื่อปีสองแปด
สาเหตุที่หมดคือถูกเวียดนามเข้า
ถูกเวียดนามบุก
แล้วก็ประชาชนก็เลยอพยพออกไปกันจนหมดใช่ไหมครับ
จากฐานปฏิบัติการบ้านตาตุ่มเรามุ่งหน้าสู่โรงเรียนบ้านโชคซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของชก.พรานดงหรือบก.ส่วนแยกที่สิบห้าของทหารพรานค่ายปักธงชัยชคห้าหนึ่งสาม
แถวก่อพานดงครับ
อืม พรานดง
ครับ
ครับ เป็นของชคห้าหนึ่งสามเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับผมของค่ายปักธงชัยตอนสมัยเป็นผู้การ
ปักธงชัย
ร้อยโทไตรรัตน์ลูกประจรหรือป๋าโจเขาเรียกอะตั้งฐานในปีสองแปดหลัง ฐานตชดตายแล้วก็พวกผมก็เคลื่อนกำลังเข้ามานี่
นี่คือฐานใหญ่
ฐานใหญ่ฐานบังคับการนะครับบกใหญ่ส่วนส่วนแยกที่
ตรงนั้น
ที่สิบห้า
โอ้ย
เอาป่าป่ารกทึบครับครับอันนี้เป็นเป็นที่บังเกอร์นะ
อ๋อ
ฐานขอบฐานทางเข้าตรงนี้ครับนี่
ครับ
ทางเข้า
ทางเข้าฐาน
ครับผม
ส่วนแยกที่สิบห้านะครับ
ครับผม นี่ฐาน ฐานบังคับการเลย
ฐานบังคับการ
ฐานใหญ่ มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้เนี่ย สมัยมาอีกครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็น ผู้การสนธยาศรีเจริญพันตรีสนธยาศรีเจริญ ครับท่านก็อยู่ที่นี่แหละผู้การสนธยาท่านก็นอนอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อันนี้ทางทางเข้าบก
อืม
ตรงนี้บกอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ฐานพระเก่านี่ นี่ครับนี่
อืม
ฐาน นี่
อ๋อ
ยังยังยังเหมือนเดิมอยู่
มันพอดีพาพาเด็กนักเรียนพัฒนา แต่ก่อนมันจะเป็นป่าหมดเลย
อ่าป่าทึบ
แต่เพิ่งเพิ่งได้คอนกรีตจากป่าไม้
อืม
อ่า
ทำคอนกรีต
ครับ
ออกมาช่วยกันท
อ่าอ่า
อื
ำอย่างไรป่าหมดเลยอันนี้
ม
ป่าลกลกลก
ทาทาพระพุทธรูปก็ทาสีใหม่
อ่า
ก็คือพากันจัด
นี่แหละ ร้อยเอกไตรรัตน์ลูกโคจรท่านเป็นคนทำ
อืม
ป่าโจ
ตอนที่พาเด็กๆมาเป็นไงครับพื้นที่
โอ้พื้นที่แบบ ป่าสูงขึ้นสูงเลยค่ะ
อืม
พัฒนาทุกเดือนค่ะ
อ๋อทุกเดือน
จะพาใช่ค่ะ
เด็กๆชอบไหมครับเนี่ย
ชอบค่ะ
<chuckles>
เนื้อที่ประมาณสองไร่ครับฐานใหญ่นี่
อืม
ก็เป็นป่าอย่างนี้นะกองร้อยก็อยู่ตั้งตั้ง ตั้งเป็นกระท่อมนอนเป็นจุดเป็นจุดไปเลยครับรอบฐานเนื้อที่ประมาณสองไร่
ช่วงนั้นสถานการณ์ชายแดนเป็นไงบ้างครับ
ตึงเครียดครับปะทะเกือบเกือบเกือบเป็นทุกวันเมื่อปีสองแปดเนี่ย
อืม
ลูกยาวเล่นลูกยาวกันตลอดเลย ชาวบ้านเนี่ยอยู่แต่หลุมแหละบ้านเขาทำลึกเลยนะทำเป็นหลุมบังเกอร์ในหมู่บ้านเลย ใต้ถุนบ้านบ้านบ้านจรัสเนี่ย
อืม เด็กๆทราบไหมครับว่าที่นี่คือเคยเป็นฐาน
ทราบอยู่ค่ะ
อ๋อ
ทราบอยู่ ก็ก็มีครูในโรงเรียนเคยเป็นทหารพรานด้วยหนึ่งหนึ่งนาย
เหรอ อ๋อ
ใช่แต่ตอนนี้แกเป็นครูแล้ว
บ่เออโง่ใครเนาะคุมเบิ้ม
ใช่ครูเบิ้ม ครูรณฤทธิ์ว่องไว เคยเป็นทหารพรานเก่า
อ๋อ ตรงเห็นหน้าอาจจะรู้จัก
อ่าใช่ค่ะ
นามกุลว่องไวนี่คือคุณคุณคุ้นอยู่
<laughs> อยู่บ้านจานค่ะอยู่บ้านจาน
บ่อ่า ต้นไม้ใหญ่ๆยังอยู่ครบเยอะ
คุณครูก็จะเล่าให้ฟังว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทหารพรานเก่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้แปลว่า ทางโรงเรียนเนี่ยทำทำใหม่หมดแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
ป่าไม้ค่ะมาพัฒนาให้
เหรออ๋อ
มาเทคอนกรีตให้
ครับคูดินเก่ายังยังอยู่เหรอครับคูดินฐานเก่ายังอยู่ครบเลย
อ๋อ นี่ อันนี้นี่เป็นอะไรครับเนี่ย เห็นเป็นบันได
อ๋อที่ศาลาศาลาพักธรรมดาเรานี่แหละ
ของ
ทหารพรานเรา
ของทหารพรานนะครับ
ศาลาพักร่มดอกเห็ดร่มดอกเห็ด
อ๋อ เป็นดอกเห็ด
ครับผม เป็นดอกเห็ด ทั้งนี้จะเป็นโรงครัว โรงครัวสุนทกรรม แล้วก็ฐานยิง
เข้าค่ายลูกเสือ
อืม
อ๋อ
ทุกปีก็จะจัดอยู่ในป่า
อ๋อ มาจากค่ายลูกเสือนี่ฐานที่สองสะพานเชือก
เข้าค่ายลูกเสือ อ่าใช่ค่ะ
อ่า
ลูกเสือมา นี่
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดีเลยครับ ได้ซึมซับประวัติศาสตร์เลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
จากชกพรานดง บก.ส่วนแยกที่ สิบห้า โรงเรียนบ้านโชค เรามุ่งหน้าต่อไปยังบ้านคณาเพื่อไปดูจุดปะทะระหว่างทหารพรานกับโจรเขมรที่เข้ามาปล้นคนไทย
ตรงนี้ผู้การจุดนี้จุดที่ปะทะกับโจรเขมรนะครับ
อืม
ปิดหมู่บ้านคณาป้นนะเนี่ย
ครับ
ตายศพหนึ่งขาขาดคนหนึ่งเนี่ยตรงนี้ตายทั้งคู่เลย
โจรเขมรข้ามมาเหรอครับ
ครับจะเข้าศูนย์อพยพไงติดอาวุธเข้ามา
อืม ตรงนี้ศูนย์อพยพเป็นไซต์อะไรครับเนี่ย
ไซบีครับ
ไซต์บี ปัจจุบันคือ
หมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ครับ
อืมก็คือเขมรเนี่ยจะลักลอบเข้ามาเพื่อจะติดต่อ
อ่านี่ ครับแต่ก่อนเป็นสะพานไม้ทางทางดินแดงครับ
ครับ
เป็นสะพานไม้ไม้ต้นใหญ่ๆนะนี่
แล้วเขาก็ข้ามมา
ข้ามมาปะทะกันตรงนี้แหละ
ครับ เขามาเพื่อจะปล้นนะครับ
ปล้นปล้นเสร็จแล้วครับปล้นวัวปล้นควายเนี่ยไอ้ที่ว่าเขาขายขนมจีนขายขนมจีนใส่โมไซค์พ่วงขายขนมจีนมาดักปล้นที่นี่แหละ
อ๋อ
พอได้โมไซค์เสร็จปั๊บแล้วก็จับคนขายขนมจีนเสร็จกับโมไซค์ก็มาติดอาวุธมาสิบกว่าคนแล้วก็มาเจอควายอีก เออ แล้วก็จุดปะทะอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นสองกลุ่ม
ครับ
ปะทะแล้ววิ่งออกมาอีกกลุ่มนี้ก็เอาโมไซค์กับควายหนีไป แล้วทีนี้แต่ก่อนมันมันมีช่องทางในนี้เป็นสะพานไม้นะ
อืม ครับ
ตายอยู่ตรงนี้แหละปะทะกองร้อยเก้าห้าเก้าตรงนี้แหละ
ครับ
ขาขาดแล้วก็ตาย
อ๋อ
ฝังศพฝังอยู่นี่แหละ นี่อยู่ในป่านี่แหละนี่ แล้วก็มีร้อยรอไม่ไม่รู้ว่าพันไหนนะเป็นร้อยรอทหารราบ
ครับ
มาประมาณยี่สิบกว่าคนกับทหารพรานจากฐานบ้านตาตูมแล้วก็ขึ้นมาสมัยนั้นนั้นผู้การพันตรีสนยาศรีเจริญท่านเป็นผู้การส่วนแยกที่สิบห้าอำเภอบัวเชษครับนี่
ครับ
ท่านมาบัญชาการเองเลยนี่
ปะทะกันแรงไหมหนักหนักไหมครับ
โอ้โหประมาณสิบกว่านาทีนี่ทหารพรานเจ็บอีกคนหนึ่งโดนสะเก็ดอาร์บีจี แล้วอีกศพหนึ่งข้างโน้น
ครับ
เออไอ้ไอ้นี่ยิงชาวบ้านตายสามศพ
อืมเป็นโจรเขมรเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เอาเออเออเอาเครื่องคูโบต้าชาวบ้านไปเก็บเห็ดเดือนนี้แหละ
อืม
เออชาวบ้านปรุงตึกขนาดมอนมันยิงตายสามศพอ่ะ เออ
อืม
เอาขึ้นช่องพานไป เด็กอายุ ห้าหกขวบเนี่ยมันยังตามยิง หนีลงป่าอยู่สามวันเขมรเลื่อยไม้ข้างในเลยเอามาส่งผู้ใหญ่บ้านบ้านกะเลียงเวก
อืม ครับ
เออ
แล้วก็พี่วิรัชก็ตามไป
อันนี้ตามไปจับจับไปได้ครับอยู่อยู่ช่องพาน แล้วก็จับเป็นได้ แล้วผมก็เอามันมาชมวิวตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาผู้การไปไปดูเออพาพาไปชมวิว
มาชม <chuckles> มาชมวิว <chuckles>
ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่ ที่จับโจรเขมรได้หลังจาก ปะทะปะทะกับพวกผมเสร็จปั๊บแล้วก็ ไปเอาศพมาก่อนไปเอาศพมาศพคนไทยนะที่มันฆ่า สามศพเอาเครื่องคูโบต้าไปเหลือเหลือแต่ไว้แต่รถเทรลเลอร์ แล้วก็เด็กผู้หญิงอีกสามคนหลงป่า หลงป่าอยู่สองสามวันเออแล้วก็ ขึ้นไปที่เกิดเหตุไปเอาศพลงมาก็จับโจรเขมรได้อีกหนึ่งคนใส่ชุดพราง มีเงินในกระเป๋าประมาณสองพันกว่าบาท เออจับมาเสร็จมาสอบสวนก็ไม่พูดไม่จา ก็บอกว่าเป็นทหารเขมรเห็นยิงคนไทยหรือเปล่ามันไม่รับ เลยจับมาคนดีๆเขาจะอยู่ในป่าบ่ใช่ไหม
อืม
เออมันก็อยู่ติดชายแดนเลย
ครับ
มันก็รวมแก๊งกันไอ้พวกนี้ เอามาส่งกลับประเทศที่สามที่นี่นะ
อ๋อครับ
เออ ประมาณสามทุ่มผู้การผมเอาโมไซค์มาเลย
กลับประเทศที่สาม
เอามานั่งผ้าปิดตามามัดมาแล้วก็เอามาลงที่นี่
อืม
ส่งกลับประเทศที่สามตีกอล์ฟลงหลุมตรงนี้แหละ
ก็ฝังอยู่แถวนี้ไปเลย
ฝังอยู่นี่แหละครับอืมอืมตรงนี้แหละ
อืมครับ
อันนี้
ครับ
ศพที่สาม เดี๋ยวศพที่สี่ลงนู้นอีกหน่อย
ครับ
อยู่ในป่าช้าเลย อันนี้ แก๊งเดียวกันกวนกวนกวนเดียวกันครับผู้การ
พวกโจรเขมร
อ่าแล้วก็ร้อยรอกับผม
ครับ ครับ
ร้อยรอนี่ก็ประมาณ เป็นจ่านะมากับผมเอามานี่เอามานี่เอามาที่นี่
ครับ
ศพหนึ่ง
อืมตรงนี้เป็นป่าช้าเหรอครับ
เป็นป่าช้าครับ
อ๋อเป็นป่าช้าของใครครับของ
อ่าป่าช้าบ้านคณา
อ๋อเป็นป่าช้าบ้านคณา
ครับผมนี่แหละป่าช้าแต่ก่อนยังไม่มีอย่างนี้เป็นป่าธรรมดาโลกอย่างนี้แหละ
อืม
อ่า ไม่รู้จะทำมาหากินชอบปล้นก็เลยส่งกลับประเทศที่สาม
ก็เอา ส่งกลับประเทศที่สาม
อ่า
เอา นอนอยู่ที่นี่นะ
ตรงนี้แหละนอนนอนยาวอยู่แถวนี้แหละสามสิบกว่าปีแล้ว
ตรงนี้นี่เมื่อสมัยก่อนนี่
สภาพมันเดินอย่างนี้ครับจะแตกต่างคือสร้างโรงเรียนมานี่แหละครับผม
อืม
สภาพเดิมๆ
เป็นป่าช้าของบ้านคณา ครับ
ป่าช้าบางคณา แล้วก็ฐานผมตั้งอยู่ในวัดนะ
อ๋อ วัดที่เห็นนั่นนะครับ
อ่าอ่า
ครับ
ครับจุดนี้คือว่าเป็นศาลาหมู่บ้าน
ครับ
จุดที่โจรเขมรเข้าปิดล้อมปล้นหมู่บ้านเนี่ยปล้นวัวปล้นควายแล้วก็จับตัวประกันไปเมื่อปีสามสี่
อืม ครับ นี่คือเขามาเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะโจรเขมรครับ
ตรงนี้แหละครับ ปล้นกันสองรอบเนี่ยตรงนี้เนี่ย เอาวัวควายไปหลายตัว
แล้ว ครับ
ชาวบ้านเขาเอาวัวควายมามารวมกันไง
ครับ
ฐานทหารพรานก็อยู่ประมาณสี่ร้อยเมตร
ครับ แล้วพี่วิรัชก็เข้ามาที่นี่มั้ง
เข้าเข้ามาที่นี่ปล้นตอนกลางคืน
ครับ
จับตัวประกันไป
อืม ครับ
แล้วผู้ใหญ่ละ ผู้ใหญ่ชื่อชื่อผู้ใหญ่อะไร ได้ไปไปหาที่ฐานบอกว่าเขาโจรเขมรเข้าปล้นเอาวัวควายไปลงลงไปช่องพาน
ครับ อืม ครับ
ก่อนหน้านั้นเดือนนี้แหละ เขาชาวบ้านปวงตึกขนาดมอน เอารถอีแต๊กไป เก็บเห็ด
อืม
เจอโจรเขมร แล้วก็เอาขึ้นไปบ้านไปช่องพานแล้วก็ยิงชาวบ้านตายสามศพ
ครับ
อ่าสามศพแล้วก็ชุดพวกผมก็ก็ขึ้นไปเอาอันนี้รอบสอง
ครับ
แล้วก็จับโจรเขมรได้คนหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วผมก็ส่งกลับประเทศที่สามจุดนั้นแหละ
จุดนั้นนะครับ ส่งกลับประเทศที่สาม
อ่า ครับครับผม
ครับ
ชาวบ้านก็รู้
อา นี่ก็คือพื้นที่ประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่งนะครับ ในสมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่ ที่โจรเขมร
ครับผม
นะครับในยุคนั้นเข้ามาปล้นพี่น้องประชาชนคนไทย
ครับ แล้วก็รถขายขนมจีนด้วย